สวัสดีครับผมสำบายดีพี่น้องทางสปปลาวนะครับผม อันนี้ อยู่กับพ่อนายนะครับผม มีพี่น้องทางสปปลาว เพิ่นมักถนนประเทศไทยว่าขนาดทางไปนา ยังเป็นคอนกรีตเป็นลาดยางนะครับพ่อนายจะมาบอกความจริงว่า เป็นจริง คือจังที่เขาว่าบอนะครับพ่อนายอยู่บ้านสางแป้นนะครับผมอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ประเทศไทยนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวพ่อนายจะพาไปเบิ่งครับ ว่าทางไปนาของน้องชีวาหรือว่าของพ่อนายแม่นิน จะเป็นทางลาดยางจริงบ่นะครับ อันนี้ก็ทางลาดยางนะครับนี่ขี่มานี่คลองชลประทานครับผม ถ้าปีใดแล้ง ก็จะปล่อยน้ำคลองชลประทานมานะครับอันนี้ก็นาเลยครับนี่พื้นนาเห็นบ่ นี่ฝั่งนี้ก็นาเลยครับนี่ก็ทางไปนาเห็นบ่ครับนั่นถนนคอนกรีตเด้ครับนะ อีหลีเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อนายจะพาไปเบิ่งนาน้องชีวานะครับผมไปกัน ไป มื้อนี้พ่อนายมา ตัดไม้ครับผม นี่ ทางไปนาแล้วครับนี่ สองข้างทางเขาก็จะ ปลูกยูคาไว้นะครับผมปลูกยูคาไว้ เอาไว้เป็นเงินหมุนเวียนนี่แหละครับเนาะเขาก็มีหม่อง รับซื้อนะครับผม พี่น้องทางสปปลาวเพิ่นเห็นหลายๆคลิปหลายๆช่องเพิ่นว่าทางไปนาประเทศไทย เป็นถนนคอนกรีตเป็นลาดยางว่าซั่นเบิ่งติล่ะครับนี่ นี่เสาไฟฟ้าแรงสูงก็ผ่านนะครับ เราก็มีค่านั่นค่านี่ให้อยู่ดอกครับผม อันนี้คลองชลประทานครับ อาทิตย์เมื่อกี้ก็พาน้องชีวามาเล่น น้ำคลองชลประทานอยู่ครับผม <laughs> ผู้ใดเห็นคลิปนะครับผม เขาไปเบิ่งคลิปได้นะครับ ไปเดี๋ยวพ่อนายจะ ไปเปิดทาง อยู่อันนาน้องชีวาให้เบิ่งนะครับเด้อ โอ้บรรยากาศ ร่มเย็นสบายแห้งครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนแดดเลยครับ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่ วันที่สี่สิงหานะครับผมสี่สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันเกิดของแม่นิ่นน้ำนะครับผมหรือว่าภรรยาของพ่อนายนะครับวันนี้เนาะ อู้เขางามคักคักปีนี้ครับผมขอให้เขามีราคาเนี่ยเด้อนี่แหละครับทางมานาเด้นี่ พี่น้องทางสปป.ลาวว่า โอ้ ทางไปนาประเทศไทยคือดีแท้ว่าซั่นนี่แหละครับ การสัญจรการไปการมาก็สะดวกสบายครับ ถ้ามีผู้นำที่เก่งนะครับผม ผู้นำชุมชนก็หาเงิน หางบของบนะครับ เพื่อความเอ่อเจริญรุ่งเรืองนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ ของชุมชนนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับ ใกล้ถึงแล้วครับผมมื้อนี้พ่อนายครับ มาตัดไม้ยูคาครับผม เออ ตันละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผม นี่เห็นบ่อืมถึงแล้วหน้าน้องชีวาครับ อืมถึงไฮ่ถึงนาแล้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพ่อนายไปซอยเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นตัดไม้ก่อนนะครับ อืมลาดยางของแท้นะครับผม นี่แหละทางมานาประเทศไทยนะครับ อืมมาตัดไม้ครับผม หน้าเขาน้องชีวางามคัก เขางามคัก บ้านใดมีลูกชายก็บ่ได้เฮ็ดซอยบ้านเจ้าของเด้อ มาเฮ็ดซอยบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่เด้อ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เออ สู้ๆครับผม มื้อนี้ต้องเห็นเงินหมื่น เออ เต็มแล้วครับ รอบแรกครับผม ไปขาย ประมาณ สองตัน กว่าๆนะครับ ตันละพันสามครับผม รับตังค์ทุกวันนะครับ โอ้ย บรรยากาศดีครับผม
ถามดูว่าตู้เจ้ารถเขาเฮียนเลยบ่เขาตัวติดตามมันเขาว่า
อืม
เออบ้านกินน้ำตัวนี้นะเขามันแสบแต่บ่น้ำผลไม้แนวใดล่ะ
น้ำลิ้นจี่
ใส่สีใส่กินใส่รส
อันนี้รอบที่สองครับ รอบแรกได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบบาท นี่รอบที่สองเต็มๆนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก เดี๋ยวจะใส่รถกระบะไปด้วยนะครับผมรอบสองนะ อู้ มันนี้ประมาณหกพันนะครับ หกพันบาทนะครับ เสร็จเรียบร้อย
เอาไปสั่งซิ่งไว้แล้วก็แล่นเข้าไปเลย อย่าไปเลยเทีย
โอ้ย รถกระบะ
หลังจากนั้น
โอ้ รอบสอง เทรลเลอร์
แล้วก็แอบอยู่ข้าง
อู้
ใจอยู่อันน้ำเนี่ยเขาสิกินบ่หรือเมียกินอยู่บ่
นี่ครับ คือค่าแรงของพ่อนายนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ถึงเที่ยงนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ได้เยอะก็เพราะว่าเป็นไม้ของตัวเองแล้วก็คุณยายให้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องชีวาไว้ซื้อนม ซื้อขนม แล้วก็วันนี้วันเกิดคุณแม่ด้วย ซื้อเค้กให้คุณแม่กันไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ให้น้องชีวาเก็บไว้นะคะ ขอบคุณค่ะสวยๆลูก อ่า บ๊ายบาย
Okay.